เอ้ายังบ่ถูกครับ นะ ต้องถูกครับไหมเอาถูกครับนะ เอาเลยจะให้รางวัล
นาเพื่อความเตรียม
เป็นไงยางราคาตกเตะ
โอ้ยราคา
อะไรทั้งเองใส่บาตรกับคุณพ่อคุณแม่เราวันนี้นะ ใส่บาตรนะ ใส่บาตรหลวงตานะรักคุณพ่อคุณแม่เลยใส่บาตร เอาเป็นเด็กดีไว้ ตั้งใจเรียนหนังสือเป็นเด็กดีนะหลานนะ มากับยาย ย่าหรือยาย มากับยาย ลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันพระ8ค่ำ ขึ้น8ค่ำ เดือน12ตามไม่จริงออกน่าจะออกไปฉันข้างนอกนะได้แล้วนะ เพราะ ไม่ได้ออกไปฉันข้างนอกหลายวัน ถ้าไม่ได้ฉันข้างนอกแล้วก็ศาลาทางนู้นก็เศร้าหมองอีกละ อย่างน้อย7วันก็น่าจะออกไปฉันข้างนอก7วัน8วัน วันเสาร์วันอาทิตย์วันพระที่เคยปฏิบัติมา ถ้าวันฉันธรรมดาก่อนมาฉันจังหันทางข้างในก็ได้ วันเสาร์วันอาทิตย์วันพระออกไปฉันข้างนอก ดูนะช่วยๆกันดูนะขาดเหลืออะไร ทำไมมันช้านักวะ ทำอะไร วันนี้เป็นวันอังคารที่1ตุลาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้เป็นวันขึ้น8ค่ำเดือน 12 พระ ทั้งหมด 29 รูป ลงมาฉัน 21 งดฉัน 8 วันก่อน ที่พระนวกะที่มาอยู่ในวัดของเรา4 องค์ ก็เป็นลูก ของ ทูลกระหม่อม น้ำผึ้ง หม่อมน้ำผึ้งหม่อมสลาลีกิติยากร บวช พอจบ ปริญญาแล้วก็เลยบวชที่วัดเทพศิรินทร์ ที่กรุงเทพ บวชแต่วันที่17แล้วก็ขึ้นมาวัดของเราวันที่24แล้วก็ลาสิกขาเมื่อวานวันที่31กลับกรุงเทพ เป็นเด็กหนุ่ม ทั้ง 3-4 คนที่เป็นเพื่อนกันนะเป็นเด็กที่เรียบร้อยมาก น่ารัก เป็นผู้ใฝ่ในการศึกษา เขามาศึกษากับหลวงพ่อหลวงพ่อก็ให้ แนวความคิด มากมายหลายทีเดียว ก็ตามที่ เขามาอยู่ มันอยู่เวลาน้อย อยู่เพียง7 วัน แต่จะได้อะไรไปบ้าง แต่ก่อนให้หนังสือธรรมะไปนะ ถ้ามีโอกาสก็ศึกษานะลูกหลานนะศึกษาธรรมะ ที่ให้ไปนี่แหละ เมื่อวานเนี่ยลาสิกขาเมื่อวานเนี่ย แต่แม่เขามาพักค้าง ที่นี้ด้วยรับไป แต่วันนี้ทราบข่าวว่าจะไปแจก อะไร เสื้อผ้าของให้กับน้ำท่วม ที่จังหวัดหนองบัวลำพูมั้ง คุณแม่แต่สกลูกคงจะกลับกรุงเทพก่อนฟังดูแล้ว อันนี้ก็ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกระดับ สนใจใฝ่ในธรรม ใฝ่ในการใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรม ใฝ่ในการ ปรับปรุงแก้ไขกายวาจาใจของตนเอง ถ้าว่าพวกเรา เกิดมาแล้ว ไม่มีการปรับปรุงแก้ไข ก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นไม่มีการฝึกหัดดัดนิสัย เหมือนคนเราเกิดมาพอเกิดมาแล้วกันนะ ไม่ได้รับการศึกษาไม่ได้รับการเรียนรู้ แต่ว่าการเรียนรู้จะรู้ไปทางไหน ถ้ารู้ไปทางเร็วก็เร็วไปได้เหมือนกันนะเร็วอย่างมากๆนะมนุษย์ฉลาด ยังไงเกิดมาเป็นมนุษย์ฉลาดกว่าสัตว์ที่ไร้ฉาน ทุกประเภททีเดียวละเป็นมนุษย์ แต่ว่าเราจะฝึกหัดไปทางไหน ฝึกหัดไปทางดีหรือฝึกหัดไปทางเร็ว ถ้าเราสอนไปทางเร็วก็เร็วได้อย่างสุดๆ ทำร้ายคู่คนมากมายได้ทีเดียว ถ้าสอนไปในทางที่ดี ก็มีคุณูปการ มีคุณประโยชน์ให้กับ คู่คนอย่างมากเหมือนกัน เพราะนั้น เรา จะแนะได้ยังไงเราจะสอนยังไง ให้กุลบุตรสุดท้ายที่เกิดมาตามหลังเรามา เราก็ควรจะแนะนำบอกกล่าวไปในทางที่ดี แต่ตามไม่จริงก็อย่างว่าเหมือนกันแต่เกิดขึ้นมาแล้วบางคนก็ แหวกแนวเกิดขึ้นมาแล้วก็ ไม่เชื่อคำของใครก็มี เพราะมันเกิดมาเป็นสันดอนสันดาน มันเป็นอุปนิสัยเก่า ชาติที่แล้วก็คงจะเลวมาแล้วมาเกิดมาชาตินี้ก็เลวต่อ ถ้าว่าคนดีชาติที่แล้วเป็นคนดีเกิดมาชาตินี้ก็เป็นคนดีต่อ มันเป็นลักษณะอย่างนั้นน่ะเป็นสันดอนสันดาน ถ้าว่าผู้ใดเคย ทำคุณงามความดีมันก็ทำคุณงามความดีมันเป็นอุปนิสัย เป็นอุปนิสัยติดภพติดชาติในหลักธรรมคำสอนของพุทธะเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานนะ แต่ที่ยังไงก็เถอะ เราได้มาเกิดในภพพุทธศาสนา อย่างนี้แล้วนะควรจะขัดเกลาควรจะทำตนให้เป็นคนดี คิดดีทำดีพูดดี ให้เป็น เพื่อ หวังต่อไปภายภาคหน้า ไม่ใช่หวังอย่างอื่นในชาตินี้ก็เถอะ ถ้าเราทำดีในวันนี้ทุกวัน ไปทุกวันทุกวัน ชีวิตของเราทั้งชีวิตก็เป็นคนดี ถ้าว่าเราทำกรรมชั่วซะไม่เชื่อใครละทำกรรมชั่วเสียหาย ทำกรรมชั่วไปเลยทุกวันทุกวันทุกวัน กรรมชั่วตอนนั้นก็ติดตามไป ทุกวันทุกวันเองเหมือนกันนะเพราะการกระทำของเรา เพราะนั้นหลักของพุทธศาสนาถ้าว่าคนอายุยืน แต่ทำแต่กรรมชั่ว ก็มีแต่บาปอกุศลติดตัวไปมากมากเท่ามากเพราะอะไรเพราะอายุยืนแล้วก็มีแต่ทำแต่กรรมชั่ว แต่ถ้าว่าอายุยืนแต่ทำแต่กรรมดี คิดดีทำดีพูดดีไปตลอดมีแต่ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ เมื่อแต่ทำดีรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ถ้าไม่มีอะไรสงเคราะห์กันไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลภาวนา ปฏิบัติตนให้เป็นคนดีอยู่ตลอด อันนี้ก็อายุยืนเท่าไหร่ก็ มีแต่ ประกอบคุณงามความดี นี่แหละ เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะยังมีชีวิตอยู่เนี่ยอย่าไปทะเลถลายถลำ ออกนอกลู่นอกทาง เพราะชีวิตของพวกเราไม่รู้ว่าวันไหนละ ยืมวันอยู่ พูดทางนี้ทางนั้นเมื่อเอาคำนี้มาพูดก็เหมือนกับเรามาขู่กันไม่ใช่มาขู่นะลูกหลานมันจริงๆอย่างนั้นจริงๆ เอาความจริงมาพูดให้ฟัง อย่าตั้งอยู่ในความประมาท บางคนกินข้าวอยู่ก็ตายก็มีครับจับคำข้าวนะ ขนาดเป็นพระแต่ตายขนาดนั่งในเฝ้าบาตรฉันในบาตรตายก็มี เมื่อปีที่แล้วนะ ขนาดนั่นนะ นอนหลับตายก็มี อะไรมีมากมายทั้งหมด แล้วชีวิตของเราเราจะรับประกันได้ไหมว่า เราจะตายเมื่อเวลาเท่าไหร่ บางทีก็เนี่ยบวชนั่งอยู่ดีๆก็ หายใจไม่อิ่มหายใจว่าหายใจวายไปตายก็มี มันเป็นได้ทั้งนั้นเพราะนั้น ก่อนที่เราจะถึงจุดนั้นจุดจบของเรานะ เราเป็นที่พอใจหรือยังอุ่นใจหรือยัง ในการประพฤติปฏิบัติของเรา เรามีศีลมีธรรมมีคุณธรรมมีศีลธรรมจริยธรรมในจิตใจของเราเพียงพอหรือยัง จุดนั้นเป็นจุดที่สำคัญนะ พระเณรลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ถ้าว่าเราตายในขณะนี้เราจะ ไปที่ไหน ไปดีและไปเลว ถ้าว่าเราคิดทางเลวอยู่ตลอดมันต้องไปเลวแน่ๆถ้าเราคิดทางดีมันจะต้องไปดีไปสู่สุคติ ไปสู่ความสุขความเจริญ ชีวิตของเราไม่มีใครเป็นที่พึ่งนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ อัตหิอัตโนนาโถนะตนแลเป็นที่พึ่งของตน สามีภรรยาลูกหลานไม่มีใครที่จะเป็นที่พึ่งเราได้หรอกตัวของเรานะเป็นที่พึ่งของเรา เพราะนั้นเราต้องพึ่งตนเองให้ได้ ต้องเป็นคนดีให้ได้ต้องประกอบคุณงามความดีสิ่งไหนที่มันไม่ดี อย่าคิดอย่าทำอย่าพูดในสิ่งที่มันไม่ดีนั้น เราเกิดมาจากพ่อจากแม่ก็จริง แต่พ่อแม่ก็ให้ความพึ่งพาอาศัย ดูแลเรา เมื่อเราเป็นเด็ก เราก็พึ่งพ่อพึ่งแม่เป็นผู้มีพระคุณอย่างยิ่ง พ่อแม่ของเราแต่เมื่อเราใหญ่ขึ้นมาแล้วนะ เราก็ต้องพึ่งตนเอง ออกจากพึ่งตนเองอยากให้พ่อแม่เป็นที่พึ่งได้อีกต่างหาก เพราะอะไรเพราะพ่อแม่เฒ่าแก่ชราลงไป เราก็เป็นที่พึ่งของพ่อของแม่ได้ ดูแลท่านให้ข้าวน้ำโภชนาอาหารท่าน ทดแทนพระคุณของท่าน อันนี้แหละเป็น สัญชาตญาณของมวลมนุษยชาติต้องเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นเราเกิดมาแล้วให้ โลกอันนี้นะมันโลกหาได้นะลูกหลานนะ <coughs> โลกหาได้ หาดีก็ได้หาชั่วก็ได้ หาสมบัติใส่ตนเองก็ได้ หาความทุกข์จนใส่ตนเองก็ได้ มันโลกนะมันโลกหาได้เพราะนั้นเราจะหาอะไร ถ้าว่าเราขยันเรามีปัญญา เราจะหาอะไรก็ได้ ถ้าเราโง่เราขี้เกียจ มันหาอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละไว้ไร มันอยู่กับตัวมันตัวอยู่กับตัวของเราเพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะจะหาธรรมะเข้าสู่จิตใจกันเราก็หาได้ มันขยัน เดินจงกรมนั่งภาวนา แต่ละวี่แต่ละวันพอฉันจังหันเสร็จแล้วนะกลับไปกุฏิแล้วก็ นั่งเข้าสมาธิ นั่งสงบจิตสงบใจดูจิตดูใจของตนเอง ถ้านั้นก็ลงมันเดินจงกรม เดินจงกรม ถ้าใครถนัดเดินจงกรมก็เดินจงกรม ขาขวาพุทขาซ้ายโธพุทโธพุทโธพุทโธ จากนั้นก็ขึ้นกุฏิก็เป็นนั่งภาวนา อย่าไปนั่งทำความเร็วเท่านั้นแหละ บางคนก็นั่ง บอกว่าจะไปใช้โทรศัพท์นะมันก็ใช้โทรศัพท์ปัดหน้าปัดหลังอยู่ทั้งวี่ทั้งวันอันนั้นโง่โง่เลวที่สุดโง่ที่สุด จะไปทำอย่างนั้นเรามาบวชมาเพื่อ ขัดเกลากิเลส เพื่อชำระกิเลส เพื่อดูแล จิตใจของตนเองเพื่อบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเข้าสู่จิตใจ เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติตั้งอกตั้งใจภาวนา หาทางพ้นทุกข์ หาภาวนาหาทางพ้นเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่ดีของ น้องๆทั้งหลาย เมื่อเขาเข้ามาบวชในพุทธศาสนาเราเป็นตัวอย่างที่ดีของเขาเราจะไปอยากเป็นตัวอย่างที่เลว ต่อไปภายภาคหน้าก็เป็นตัวอย่างที่เลวนะใช้ไม่ได้ ให้เขาตำหนิติเตียนติฉินนินทาเราได้ เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของ น้องๆนุ่งๆทั้งหลายกุลบุตร ที่เกิดมา อย่าไปคิดว่าตัวเองฉลาดนะ ถ้าทำลงไปคิดว่าจะฉลาดมันโง่ทั้งนั้นแหละนะ อย่าทำซะเลยดีกว่าสิ่งที่มันเลวสิ่งที่มันชั่วนะ ถ้ามันผิดนอกลู่นอกทางแล้วอย่าทำซะเลยดีกว่า ถ้าทำไปแล้วนะ ถึงจะออกจากวัดของหลวงพ่อไปแล้วก็ <laughs> ไม่มีใครรู้จัก ที่คนมาอยู่ด้วยกันโอ้สมัยอยู่ด้วยกัน เลวมาก <laughs> เห็นแล้วนะ จะทำยังไงได้นะ เพราะตัวเองทำให้ตนเอง เพราะนั้นให้พวกพาลูกพาหลานทั้งหลายนะพวกท่านนะเข้ามาแล้วต้องฝึกหัดดัดนิสัยนะต้องเป็นพระที่ดีนะไม่อยู่ ในวัดของหลวงพ่อนะ เป็นพระที่ดีอยู่ในกรอบของจริยธรรมที่ดีอยู่ในหลักพระธรรมวินัย ศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกันนะที่เขามา ศึกษาได้มาฟังธรรมคำสอนของหลวงพ่อนะ ต้องเป็นคนดี ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไหว้พระสวดมนต์นั่นแหละ อรหังสวากโตสุปฏิปันโนจะได้ยาวหรือได้สั้น ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกเราได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นละ แต่ให้แผ่เมตตาประจำประจำอย่าได้ขาดนึกในใจไว้เสมอ ข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่น สัตว์อื่นวิญญาณอื่นทุกดวงใจขอให้มีความสุข อย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนานะ ถ้าเราไหว้พระจบแล้วต้องแผ่เมตตาทุกครั้ง ถ้าทำได้อย่างนั้นนะ อย่างน้อยก็ค่อย ดีขึ้นเรื่อยๆ จิตใจของเราก็ค่อยดีขึ้นเรื่อยๆเป็นมงคลขึ้นเรื่อยๆนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ตอนนี้ไปรับพรนะตอนนี้นะ เดี๋ยวหลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้วันนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา